สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook ลุงพลชัยพลวิภา เอฟ ซี คุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความที่ชื่อว่า เมื่อคนบ้าอยู่รอบๆตัวเรา ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่สามมีข้อความดังนี้ หรือเพจที่ควรจะแชร์ความรู้ทางด้านกฎหมาย แต่เนื้อในกลับมีแต่โพสต์ที่ประจานด่าทอสามีภรรยาคู่หนึ่ง ครั้นเมื่อลองคอมเมนต์เข้าไปปรึกษาข้อข้องใจทางด้านกฎหมาย กลับได้รับคำตอบที่แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเอง เมื่อผู้ที่เป็นแอดมินได้พิมพ์ตอบเม้นต์ดังกล่าวกลับมาว่าตั้งใจจะเข้ามาป่วนเหรอ ถ้าอยากจะรู้เรื่องกฎหมายล่ะ ก็นะ ให้พิมพ์เข้าไปถาม ในช่องหัวหน้าเผ่าของเมืองโน่น ว่าแล้วผู้ที่คอมเมนต์เข้าไปถามหาหมูในกรงหมาอย่างผมก็ถูกแอดมินผู้มีใจที่กว้างใหญ่ราวกับมหาสมุทรแอตแลนติก ง้างเท้าถีบจนกระเด็นกระดอนออกจากกลุ่มไปตามระเบียบ คงเหลือไว้แต่สมาชิกที่จงเกลียดจงชังสองสามีภรรยาคู่นั้น และในที่สุดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับเพจดังกล่าวก็คือ จากจำนวนสมาชิกทั้งสิ้นเกือบๆจะ สี่พัน คน แต่มีสมาชิกที่กดไลค์ให้ในแต่ละโพสต์แค่หลักสิบ หรืออย่างเก่งที่สุดก็แค่ร้อยเศษๆเท่านั้นเอง และนี่ก็คือที่มาของความตกต่ำที่เกิดจากน้ำมือของแอดมินที่ป่วยจิต ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook ลุงพลชัยพลวิภา เอฟ ซี โดยคุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความที่ชื่อว่า เมื่อคนบ้าอยู่รอบๆตัวเรา ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่สองมีข้อความดังนี้ครับ หากคนปกติธรรมดาแบบเราๆเผลอทำในสิ่งที่เลวร้าย เราก็ย่อมจะรู้ตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาเตือนว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ขัดต่อกฎเกณฑ์อันดีงามของสังคม ส่งผลให้ภายในใจลึกๆของเราในขณะนั้น ย่อมจะเกิดความกังวลและนึกวิตกฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา เนื่องจากเกรงว่าอาจจะมีใครที่รู้เท่าทันความคิด และสิ่งที่เรากระทำซึ่งต่างจากคนที่กระทำเรื่องเลวร้าย ที่มีสภาวะทางจิต เพราะพวกเขาจะไม่นึกเกรงกลัวเลยว่าจะมีใครที่ล่วงรู้เนื่องจากพวกเขาได้สะกดจิตตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวไปแล้วว่าตนเองได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามแล้วทุกประการ ด้วยเหตุนี้เอง คนกลุ่มนี้ จึงมีพลังทำงานทำลายล้าง ที่มากมายเกินกว่าคนปกติ เพราะพวกเขาสามารถที่จะทำความชั่วได้ โดยไม่รู้สึกผิดหรือเกรงกลัวอะไรเลย มิหนำซ้ำยังรู้สึกยินดี กับความพินาศย่อยยับของบุคคลที่ตนเองเกลียดชัง เช่นทำทุกวิถีทางที่จะ รังควานกลั่นแกล้งบุคคลที่ อยากจะอยู่อย่างสงบ เพราะ ไม่อาจจะเก็บงำความริษยาอาฆาตเอาไว้ได้ อีกต่อไป จนถึงกับตาลีตาเหลือก ไปเดินถ่ายคลิปเศษขยะในพื้นที่ของคนอื่น ทั้งๆที่ ทีมช่างยังไม่ทันจะลงมือเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย เนื่องจากติดภารกิจที่ต้องเร่ง มือในการทำงานใหญ่ให้เสร็จลุล่วง แล้วในที่สุดผลลัพธ์ที่เกิดจากความอิจฉาแบบไม่ดูตาม้าตาเรือก็คือ ฝ่ายที่ถ่ายคลิปเพื่อหวังประจานและกลั่นแกล้งเขา กลับเป็นฝ่ายที่ถูกสังคม ให้คำจำกัดความการกระทำครั้งนี้ว่าเป็นการกระทำที่มืดบอดทางปัญญาที่สุดในรอบหลายๆเดือน ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook ลุงพลชัยพลวิภา เอฟ ซี คุณโซดาน้ำได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เมื่อคนบ้าอยู่รอบๆตัวเรา เพียงแค่ช่วงสองปีเศษๆที่ผ่านมา เรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของลุงพล สามารถที่จะนำมาเป็นเครื่องยืนยันอย่างชัดเจนได้เลยว่า ในจำนวนผู้คนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมทุกวันนี้ ยังมีกลุ่มคนที่มีอาการเข้าขั้นวิกลจริตแฝงตัวอยู่มากมาย โดยที่กลุ่มคนที่ น่าจะมีอาการทางจิตเหล่านี้มิได้ใช้แค่คำพูดเพื่อระบายความเกลียดชังเพียงเท่านั้น แต่ยังใช้เล่ห์เพทุบายเท่าที่พวกเขาจะคิดค้นขึ้นมาได้ เพื่อทำลายล้าง บุคคลใดก็ตามที่พวกเขาไม่ชอบหน้า กลุ่มคนที่มีอาการทางจิต ที่ได้กล่าวถึงนี้ได้แฝงตัวใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนปกติอย่างแนบเนียน โดยที่อาจจะไม่มีใครมองออกหรือระแคะระคาย เสียด้วยซ้ำ จนกว่าจะเกิดเป็นประเด็นความขัดแย้งของผู้คนในสังคม คนกลุ่มนี้ก็จะรีบ กระโดดเข้ามาร่วมวงไพบูลย์ในทันที แน่นอนว่าพวกเขาไม่มีทางที่จะยืนอยู่ฝั่งเดียวกันกับคนที่จิตปกติเนื่องจากอุปนิสัยโดยธรรมชาติของพวกเขาเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่ มิใครจะฝักใฝ่ในทางที่ดีงาม จึงทำให้มีแนวคิดและการกระทำที่ผิดเพี้ยนไปจากผู้คนทั่วๆไป ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook ลุงพลชัยพลวิภา เอฟ ซี จักรีแบ่งปันรอยยิ้ม ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ไม่น่าเชื่อลุงพลป้าแตนชาวบ้านธรรมดา จะทำผลประโยชน์ต่อสื่อได้มากขนาดนี้ มีเหตุการณ์ต่างๆ สื่อนำเสนอเอาแต่ยอดวิว ตั้งหัวข้อแรงจากชาวบ้านธรรมดา ไม่เกี่ยวกับว่าเพราะคดีน้องชมพู่ ที่ทำให้ดัง คดีน้องชมพู่ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่แค่นิดเดียว เพราะตอนนี้จากคดีน้องผลไม้ สู่คดีลุงพลโดนร้องเรียนต่างๆ จากชาวบ้านธรรมดาทำให้สื่อต่างๆ ได้ผลประโยชน์หลายร้อยล้าน ตั้งแต่นำเสนอมาหนึ่งปีเต็มๆ และทั้งหัวข้อนำเสนอโจมตี นำเสนอเอาแต่เรตติ้งยอดวิวอย่างเดียว โดยไม่สนใจหลักความเป็นจริง เลยทำกำไรให้กับสื่อต่างๆ สำหรับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขาจัดการ ตอนนี้คดีอยู่ในการตัดสินดูแลของศาลแล้วนะครับ รอศาลฎีกา ตัดสินทีเดียว ค่อยกล่าวหาใครนะครับ ศาลคือระบบกล่าวหา คือระบบที่คู่ความโจทก์จำเลย ทนายโจทก์ทนายจำเลย จะดำเนินเรื่องเองทั้งหมด ตั้งแต่การยื่นฟ้อง หาหลักฐาน และอื่นๆ ศาลมีหน้าที่รับฟังและตัดสิน วงเล็บศาลยุติธรรมไทยใช้ระบบกล่าวหาในการพิจารณาคดี ระบบการพิจารณาคดีของศาลนะครับ แต่คดีนี้ได้รับความสนใจ ต้องขอร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย น้องชมพู่ เด็กอาภัพ ถูกเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆ เสียชีวิตบนเขา ข้อที่ต้องวินิจฉัยว่าใครฆ่า สาเหตุการตาย ชัดแล้วว่าถูกปล่อยให้อดตาย ตากแดดตากลม จนตาย ใครคือคนพาไปบนเขาที่น้องชมพู่ตาย คดีนี้เกิดมาปีกว่า คนได้ประโยชน์จากคดีน้องชมพู่ มากมายเช่นสื่อ ได้จากลุงพลและได้จากน้องชมพู่ เจ้าพนักงานตำรวจ เพิ่งจะขอหมายจับลุงพล เอาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เช่น ดี เอ็น เอ เส้นผม เส้นขน ผลการเข้าเครื่องจับเท็จ ศาลออกหมายจับให้ ไม่ใช่ศาลตัดสินว่าผิดแล้ว ข้อสมมติฐานว่าพยานวัตถุทั้งหมดนี้ได้มานานแล้ว ถ้าเพียงพอที่จะให้ศาลลงโทษ พนักงานสอบสวน คงเสนอให้อัยการฟ้องตั้งนานแล้ว ไม่ปล่อยให้คดีล่วงเลยมานานขนาดนี้คำฟ้องย่อมเขียนเพื่อให้มีมูลความผิดศาลต้องฟังพยานหลักฐาน เป็นที่เชื่อได้ว่าจำเลยทำความผิดอย่างชัดเจน ระบบศาลไทยเป็นระบบกล่าวหาโจทก์หมายถึงพนักงานอัยการต้องนำพยานเข้าสืบเพื่อให้ศาลฟังได้ว่าจำเลยทำความผิดศาลถึงจะลงโทษ ไหนเวลาใด คดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานเชื่ออีกว่าโอกาสยกฟ้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือศาลจะลงโทษแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้บอกว่าลุงพลกระทำความผิดหรือไม่คนไทยต้องรอฟังคำพิพากษาครบทุกศาลเท่านั้น ตามจริงแล้วผลการเข้าเครื่องจับเท็จลุงพลน้อยที่สุดแต่เขาไม่เอามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะเขาเอาเพียงแค่เส้นผมเส้นขน